สวัสดีครับ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง ขอเสนอ สิบ อาชีพ มีแววตกงานในอนาคต หาก เอ ไอ และหุ่นยนต์เข้ามาทดแทน เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาทดแทนสิ่งเก่าๆ มีให้เห็นอยู่มากมายในปัจจุบัน แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ บางอาชีพที่อาจจะหายไป เพราะระบบ เอ ไอ หรือหุ่นยนต์เข้ามาทำงานแทนได้ เป็นเรื่องน่าสนใจที่เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยพัฒนาชีวิตมนุษย์ให้ดีขึ้น แต่ในบางอาชีพการงานอาจตกเป็นอันตรายในการตกงานหรือว่างงานได้ เพราะเทคโนโลยีนั้นสามารถทำแทนได้ และนี่คือตัวอย่าง สิบ อาชีพที่มีโอกาสที่หุ่นยนต์หรือเทคโนโลยี เอ ไอ จะเข้ามาทำงานแทนได้ หนึ่ง ฝ่ายบริการลูกค้า Customer Service Executives ตำแหน่งนี้ได้ถูกแทนที่ไปบ้างแล้วด้วยแชทบอท บริษัทหลายแห่งพึ่งพา เอ ไอ ในการตอบคำถามที่พบบ่อย และแชทบอทยังรองรับการหาข้อมูลจำนวนมากโดยไม่จำกัดอีกด้วย สอง พนักงานบัญชีและกรอกข้อมูล Bookkeeping and Data Entry ปัจจุบันบริษัทใหญ่ๆ มักใช้ระบบ เอ ไอ และ Machine Learning ในการป้อนข้อมูลและทำบัญชีแทนการใช้พนักงาน เพื่อป้องกันการผิดพลาดในการทำงาน สาม พนักงานต้อนรับ Reception ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโรงแรมขนาดเล็กหรือใหญ่ ความต้องการพนักงานต้อนรับจะน้อยลงในระยะยาว ทุกวันนี้แม้แต่ในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด ผู้คนสามารถสั่งอาหารผ่านหน้าจอหรือแท็บสื่อสารได้ และด้วยการแนะนำของ เอ ไอ สี่ การพิสูจน์อักษร Proofreading การพิสูจน์อักษร การตรวจจับข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ การสร้างประโยคต่างๆ สามารถทำได้โดยอัตโนมัติผ่านแอปต่างๆ ตัวอย่างเช่น Grammarly เป็นหนึ่งในแอปที่มีชื่อเสียงที่สุดที่มืออาชีพใช้เพื่อจุดประสงค์นี้ ห้า บริการขายปลีก Retail Services การสั่งซื้อผ่านช่องทางอัตโนมัติต่างๆ ได้เข้ามาแทนที่การซื้อโดยตรงกับพนักงานขาย โดยสังเกตจากผู้ค้าหลายรายที่มุ่งเน้นไปที่การสั่งซื้อด้วยตนเอง และตัวเลือกการชำระเงิน เอ ไอ หก บริการจัดส่ง Courier Services เอ ไอ ได้นำเสนอการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจมากมายให้กับอุตสาหกรรมการจัดส่ง ได้ปรับปรุงการทำงานด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนต่างๆ ล่าสุดเราก็ได้เห็นโดรนและหุ่นยนต์เข้ารับช่วงต่อในบริการจัดส่งสินค้า เจ็ด คนขับแท็กซี่และรถบัส Taxi and Bus Drivers มีโอกาส เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่แท็กซี่และรถบัสจะกลายเป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมด รถยนต์ไร้คนขับได้มาถึงแล้ว และอีกไม่นานยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองทั้งหมดจะเข้ามาแทนที่อย่างแน่นอน แปด นักการตลาด Market Research Analysts นักวิเคราะห์การวิจัยการตลาดมีความสำคัญต่อทุกองค์กร ปัจจุบันพวกเขาทำการวิจัยตลาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของธุรกิจ แต่ เอ ไอ ก็กำลังได้รับความนิยมเช่นกัน ข้อมูลหนาแน่นและครอบคลุมกว่านักวิเคราะห์และวิจัยตลาด แม้ขณะนี้จะมีการใช้ควบคู่กันไป แต่อนาคต เอ ไอ อาจทำหน้าที่นี้แทนได้ทั้งหมด เก้า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือยาม Security Guards เอ ไอ มีความก้าวหน้าอย่างมากในด้านความปลอดภัยทางกายภาพ ตัวอย่างเช่น หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย สามารถตรวจสอบอาคารด้วยกล้องความละเอียดสูงได้ นอกจากนี้ยังมีไมโครโฟนแบบมีทิศทาง และเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่สามารถตรวจจับกิจกรรมที่น่าสงสัยได้ สิบ ผู้ประกาศข่าว Journalism การทำงานของ เอ ไอ ที่เกิดขึ้นแล้วในวงการข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นบทความที่เขียนด้วย เอ ไอ การถอดเสียงบทสัมภาษณ์ทางเสียงและวิดีโอ ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตนักข่าวอาจถูกแทนที่ด้วยและยังประกอบด้วยเหตุผลที่ว่าระบบ เอ ไอ และหุ่นยนต์ทั้งหมดไม่มีอคติหรือความคิดเห็นทางการเมืองใดๆ จึงเป็นข้อดีของการนำเสนอข่าวในอนาคตอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลและสาระดีๆจาก Spring News สวัสดีครับ